เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่า
คนป่วยผีก็มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่น้องค่ะ พบกันแล้วกับตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับแม่เอมนะคะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเอมภัสราค่ะ
<laughs> อุ้ยแต่แบบคือให้อ่ะตอนนี้เอ่อฮับหนูไปใส่เนี่ยไอชอบ
อ่าวันนี้น้องเอมเอมค่ะบ่แม่นชอบค่ะ
โอ
ค่ะวันนี้น้องเอมภัสราค่ะคิดว่าน้องเอมค่ะสิบห้าอ่าตุ๊บตับไก่ทองนะคะไปล่ำค่ะ
้ เออลำใส่ครับพี่เอ็มค่ะ
อ่าอยู่อุดรค่ะไปเยี่ยมยามทำข่าวแม่นก
อืม <laughs> เป็นเป็นว่อวะครับพี่เอ็มค่ะ
ค่ะ ตัวเอสค่ะ
โอ้ตัวเอส
เดี๋ยวตรงนี้ตัวเอสค่ะตัวบ่แม่นมีบ่มีเอสบ่แม่นเอมค่ะ
ค่ะ อืมตอนนี้เขาจะไปฮับใครอีกครับพี่เอ็มค่ะ
อ่าสิบห้ายายแหลมค่ะ
<laughs> ก็จะไปฮับบอยเบิกบาน
ยายแหลมค่ะ
โอ้คือย่าแหลมบ่
เวลาปิดไอดอลซื้อดังเมื่อขอนแก่นนะคะ
แมนกับพี่น้องค่ะ
ดังในแอปต่างๆ
อืมมื้อนี้ถือว่าเป็นการศูนย์รวมดาวแล้วก็แล้วกัน
ว่าจะเป็นระเบิดจะระเบิด
เออมีชอปเปอร์มีบอยเบิกบานบิกกี้สีน้ำน้องก็สีน้ำมาด้วยพี่น้องค่ะก็คือการรวมตัวอันยิ่งใหญ่ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสนะ
แม่น
ที่ให้มาร่วมตัวกันนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสพวกเราเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฝากติดตามนะพี่น้องรายการ ไปกระเทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นรายการอ่าบ่มีประโยชน์หรอกพี่น้องแต่ว่ากลับเป็นรายการเบิ่งเพื่อคลายเครียดแค่นั้นล่ะ
<laughs> แมนค่ะมาไปผู้ที่สนับผิดศีลธรรมได้รับชมรับฟังเนาะ
ถูกต้องค่ะรายการเฮาก็คือเปิดมามีคำหยาบล้วนๆเลยก็คือแบบว่าติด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 ตลอด
<laughs> เด็กน้อยหรือว่าผู้ใดโลกสวยห้ามชมห้ามดูเด้อค่ะเด้อ
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีต้องให้ความคำแนะนำ
ค่ะ
นะคะพี่น้องค่ะ
อันนี้แขกรับเชิญเทปแรกบ่คะนี่
เอาวันนั้นบอกค่ะว่าเซอร์ไพรส์
อ๋อเซอร์ไพรส์แต่
เซอร์ไพรส์มาเนี่ยว่าคันกล่องไปแล้ว
<laughs>
บ่บอกว่าที่เออบ่บอกว่าเทปหยังบ่บอกว่าเทปหยัง
อืมแม่นเพราะว่า อ่า แต่ละเทปนี่มีเซอร์ไพรส์ตลอดว่าจะเป็นการกินการเล่นการอิหยังก็สร้างเขาบ่บอกเขาอุบไว้ก่อน
การบ่บอกได้เนี่ย
เออ อันนี้อุบอุบไว้มันยิ่งกว่านี้เนาะค่ะเนาะ
เนี่ย เป็นรายการแบบว่าสวัสดีให้ห้าพี่น้องปองป่าทุกคนทุกคนได้เบิ่งจัดเต็มแขกรับเชิญของเฮา
อ่ะ เอาพี่เอ็มไปใส่
เอสน้องเอ็มมาสนาค่ะเมื่อน้องเอ็มแวะทงหน้าเป็นน้องเอ็มปวดเหี่ยว น้องเอ็มแวะทงหน้ากันเลยน้องเอ็มโดดขึ้นรถเท้าเดียวแป๊บนึง เดี๋ยวมันเหี่ยวว่าสุดนะคะ
กูมักกูมักกูมักแต่อยู่ในเรื่องหัวเบิดมือค่ะ พี่น้อง
ขี้ต่ำมียักษ์บาทในพุ่งมือ
มื้อนี้จะพาไปเบื้องหลังนะพี่น้องที่เป็นจังไดกันติดตามรับชมรับเบิ่งนะค่ะพี่น้องค่ะ ปัญหาค่ะพี่น้องค่ะ
ตามนะพี่น้อง
ตอนนี้คือ
บวยเบิกบานหาย
บอยเบิกบาน
บอกครับแชทวิวกันดีๆส่งลูกการ์ตูนโดเรมอนมา
<laughs>
ทั่วไปบ่ติดเลย
มันเป็นจังไดสดิมันคือบ่รับสายรับหยังสดิ
หนูง่วงคือโทรไปบ่รับเลย
มันบ่รับสายเลยจังได พุ่นรูปว่ามันเกย์ เกย์ลูกขอนแก่นเนาะสู่
นี่ตะเกียลูกโอ้น่ากลัว
น่ากลัวจริงๆเลยติ
เกียลูกเบิดรถ
<laughs> บ่เด้อข่อยบ่ลุกเด้อ พี่น้องค่ะตอนนี้เขาหอดขอนแก่นแล้วค่ะมาหาบอยเบิกบานกับพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่รับสายกับพี่น้อง พูดสิ
รับแล
รั้บแล้ว
ว บอย อยู่ใส่ เย้ย
เอ้ย
เขาถ่า เขาถ่าเดี๋ยวทุ่ม บอกกันตุ๊บตับไก่ทอง
เขาโทรหาสิบสายหนูหนูไปอยุใส่
ป้า
โอ้ยไปดูแชทสิ ไปดูแชท
เธออยู่ใส่นี่ เออส่งพี่กันมา
เอาอันโทรศัพท์เธอเป็นยัง
ช่วย
ตายแล้วพี่น้องตายแล้
ช่วยด้วย
ว ช่วยด้วยค่ะ
แต่มีมีคนไลค์ของเฟซเพิ่นนี่นี่
แน่น
แม่นคอยว่ามันต้องนัดเกน้อยไว้แน่นอนเลย
อ่า
มันต้องซุงกุงดุยกับเกน้อยอยู่แน่นอนเลย
แฟนหรือเปล่า
แมนมันต้องโกกดันกับแฟนมันอยู่
คนลบแชทบอกไปจังไหน
อืม
ฮะ บอยเบิกบาน ทุกซอดอะไรไปจ้า
แถลงข่าวสีตี
ยินจินอยู่ในรถเมีย ออกมาหนาหมู่บ้านกันน่ะ ไม่บอกออกออกมาเพื่อโวนายประตูกันน่ะ ยื
นั่นเดี๋ยวรถดำ
เออ
เออเออเห็นรถดำแล้ว
มาแล้วสัวโอ
โอ้ยเห็นรถดำมาพนารถดำอยู่นี่ไงคุณกุฏิปีเห็น
้ย กำลังยางมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยางมาตี
แอบหายากเลย
มึงคืออยู่ลึกลับแท้ดาดู
เอาของออกมา
เออเขาก็ขี่รถดำไปโอ้
ขี่รถดำไป
เออแม่นคนกันไป
ไม่ง่ายก็ขอขี่เนี่ย มันจะไปลงเอาแต่ยางไปตาขี่ไม่เอาเดี๋ยวพอเขาปวดเขาว่าขอขี่
โอ้คนมีหัวอีกติ
โอ้ยหัวฟัดหัวเฟียง
โอ้นี่บอก
นี่บอกบ้านดารา
มันคือบ้านเอื้ออาทรแท้
อืมอยู่บนบ้านเตี้ย
บานบ้านเอาบอยเบิกบานสวัสดีบอยเบิกบาน
อื ม บอแมนหมาหมาหมา
บอย อีบอย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ใส่นะ
บอยอีกจริงๆบอย สวัสดีค่ะคุณบอยเบิกบานสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาตอนรับเฮาอย่างดีบอยเบิกบานอาจารย์จ้าจ้าบอยยะดมขา
เออ ใจบอยวัน <laughs> โอ้ยหายากเราจะมาลึกลับให้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยไทยเหรอเนาะลงซ่องเจ้าของป้าก็จะเป็นบ้านดีแท้
มีห้องเด็บมาเปิดว่าได้ดอก
ที่อยู่กับผู้ใดน่ะ
อยู่กับรุ่นพี่ในคณะนี่แหละ
อ๋อคือดีแท้บ่ผิดกันเตี่ย
บอ
ไปขอความมั่นใจจะคือกับได้
นี่ นี่หนาแท้คุณบ่อยนะคะโอ้ยรอเราออกกันซะเหลือเกิน
มาคืออย่าง
สวัสดีครับฮะ
มาคืออย่าง
กี่น้อยผู้ใด
สองนะ
ไปไปขอความมั่นใจมันเปิดอะไรไป
ขอขี่เตี่ย ไม่ไงก็ขอขี่แน่
ทั่วห้องน้ำลงเลยด้วยนี่
เออ
เข้าไป คือเป็นทั่วจีนเลยนี่ มันใหญ่ยุ่งบางดีแท้
พี่น้องเอ้ยตลกพอกันเอาครอบ
มันใหญ่ยุ่งบางดี
ครอบครัว ครอบครัวเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
เป็นคนบ่ค่อยเป็นคนเย็น
รุ่นเดียวกันแน่น่ะ
ใครรุ่นเดียวกัน
บักเธอตัว
ไม่อยู่บอก
ถ้าอยู่ปีใด
ผู้เฒ่าก็ม่วงนี่ไหม
เจ้ารุ่นพี่ปีหนึ่งมัน ปีสามแต่ยุ
ถ้าอยู่ปีใด
ปีสอง
โอ้โอ้ตีเออรุ่นพี่ซะเออ
ห้องน้ำ
ทั้งแม่เขาเป็นหมู่กันเบิดล่ะ
ของงาน
<laughs>
เข้าไปเข้าปั๊มว่าสัน ปั๊มยี่ไก่เกิน
โอ้ยคุณบอยกระเป๋าขึ้นหน่อยแท้
ประชดบ่
บ่ หมู่เฮานี่จะยังเป็นหยัง
อืมก็ดีกันนะ
อุ๊ย
น้องหยุดอนุวัฒน์เสามก <laughs>
มันได้อยู่หม่องดีเนาะ
เงียบดีด้วยนะ
เป็นจังได
อืมเป็นส่วนตัวดิ
เป็นจังไดการพ้อกัน
บ่เห็นหน้าโดนเตียลงกว่าเก่าอีกมึง
<laughs> บ่แม่นอันนี้บ่แม่นบอยนี่คือสัตว์เลี้ยง
บ่ใส่หัวเสียหาบอย
สัตว์เลี้ยง อุ้ยสมาร์ทบอยอีหลี
ต้องอุ้มพุทต้องต้องต้องกอดเอา
นี่บอกอีเฮลใน ติ๊กต็อก นะ เฮล
ไปข้าง ไปข้างหน้า
<laughs>
ตาเพื่อนั่งตากเขา
ได้
โอเคไหม
ชอบมาก
เออนั่นแหละแล้วก็
เออ
มันเป็นแผนการของเธอฉันรู้ดี
เออมันเป็นการซุงกุงดุย <laughs>
จะซื้อกาแฟอยู่
พี่น้องเอ้ยเบิ่งของถ้าที่จะเอารถปิกอัพมาหาพ่อดิอันพระเอกบอยกันเอิดยังก็ชอบเปื้อก็ได้
ก็ขับปลาไปก่อน
มีจะบอกข่อยนอนถามของกันนอนถามของกันอาบน้ำ
เอากล่องโล่งพนาตะกระเป๋าขึ้น
เบิ่งดู ข่อยนี่ไปอยู่ แปดมือเลยได้อพี่น้องเพราะว่าเขาไปไล่สดพ่อ
ก็เป็นอย่างดอกจับโยนอันได้เป็นกระสอบก็จับโยนลงทางล่างทางทางมือ
มันติดปิดว่าได้เลย
เปิด
นี่ค่ะกองทัพต้องเดินด้วยทองนะคะ เอามาคือกันแถะเอามาคือกันแถะ
ปิดดังแน่แม่แมว
ฮะ
ปิดดังแน่กดขี่บาดเสียว
โอ้ปิดดอกเดี๋ยวโอ้ โอ้ หวาดเสียวเนาะโอ้ยกินข้าวกินน้ำก่อนค่ะเดินทางมาตั้งแต่เช้ามันได้กินข้าวอยู่
นั่งอยู่บอก
ก็เลยมาคือว่าเป็นยังดอกวันนี้ที่แรกวันนี้วันนี้ทิปสามออกมามายังถือกัน
มันคือมืดแท้
ยังไม่ออกยังไม่ออกย้อน
ทิปสามออกมาเหรอ สองหมื่นกว่าหนึ่ง
ยัง
อืม ทิปสามนะ
ตามนิสัยหรือเปล่า
เดี๋ยวมันก็มีอันมักอันโปนั่นเอา
<laughs>
ว่ามึงกี่โมงซูโม่งเหรอล่ะเทมเนี่ย จ้องอะไรให้มืออื่นทำไม
อัปเดตตลอดดิ
ตลอดตลอดนี้เขาต้องแบบเบื้องหลังเบื้องหยังเขาได้มาพ้อกันเนาะสัวเก็บภาพความประทับใจ
ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารนะพี่น้องฟองไปทุกคนทุกคนนะฮะ
คือร้านว่า
ร้านขายห้ำค่ะที่จริงเฮ้ยร้านน้อง
โอ้แม่ <laughs> ร้านขายข้าว
ร้านน้องกระตุยนะฮะ
กระต่ายกระต่าย
กระไหลตุย
กาตุย
เออ นี่ ไก่ย่างน้องกระต่าย
วันนี้พาครูไพบูลย์มาหาน้องกระ
เอออันน้องครูไพบูลย์
กูไม่เกี่ยว
<laughs> พอน้องหัวมวนกับพี่น้องขา
มึงก็นั่งย้อนแสงได้อยู่
<laughs>
ถึงหน้าบ้านแล้วครับนี่
กระทายเด้
ฮอตอยู่ไหนอยู่บ้านไม่ฮูเหรอ
อีกตรงอีกตรงหนึ่งค่ะ
นี่เด้อหอดบัน
โอเคครับโอเค
อันนี้ประตูหนึ่งประตูหนึ่ง ประตูบ้านแม่นก
อันนี้ก็บ้านบ้านพักเสียงอีสานมาเนี่ย
เข้าเข้าประตูสามก็ได้ครับ
อันนี้ประตูสอง
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้อง
อันนี้ค่ะประตูสาม
ประตูสาม
เดี๋ยวมาเด้อค่ะ
บอยเบิกบานก็เบิ่งเสียงอีสานอยู่ บอยเบิกบานบอกว่าเป็น
แม่นกนั่น
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วสัน
นั่นแม่นก
ใช่โอ้
นั่นยืนนั่นที่สุดเสียครับ
ย ค่อย โอ้ยพญาซาลี พี่น้องเอ้ยค่อยขอมานี่แล้วเด้อ
ผู้ผู้ขับไปจอดอยู่คุณค่ะเรื่อง
ค่อยขอมาบ้าน บ้านเลขที่ห้าห้าห้าแล้วเด้อพี่น้อง
พอดีสลิก็เป็นคนหนึ่งที่ย่านอันแห้งเด้
ย่านหยัง
ย่านโควิดแห้ง
เตี้ย
แต่ยังได้เพราะอยู่กำลังกินของเขาบาบอยู่
เด้อพี่น้องเด้ออาณา
ขึ้นเวทีแล้วก็
อาณาจักรบ้านตองห้า นะคะ
ตาผมเคยมาเลย
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
ไม่อีกแล้วจ้าคุณอ๋อเขาเขียนไม่คือใบเถอะ
ป้าดพี่น้องเอ้ย
จอดใช้
นี่เด้อค่ะเพิ่งกำลังเตรียมการเตรียมงานโอ้ยคุณพ่อชาลีสวัสดีค่ะ เราไม่เห็นคอยดอกพี่น้องเขาอยู่ในรถ
จ้าจอดเลย
ลุง
นี่แหละ
ไม่ได้ว่าคนอีบอยมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อชาลีค่ะ
คนผู้ให้ย่านตาย
<laughs> ฟ้าสองสั้นสามสั้น
อืม
ไอ้หนุ่มสองพันปี
เราก็ต้องเป็นต้นแบบให้ ลูกบ้านก็เนาะ
ไอ้หนุ่มสองพันปีชาลีฮอลิเดย์
สามพัน
โอ้สามพันละเตีย
เอาขึ้นรถอายุให้เรา
ตี
โน่
เป็นได้เอ็มวีได้เบิ่งไป
อืม
ได้เบิ่งเอ็มวี
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เขาอยู่บ้านพักเสียงอีสานเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้เกิบนะ
เพลงไหนไล่สุดล่าสุดขึ้นบ่ขึ้นคือเก่าแล้ววะตี
ขึ้นโน่นล่ะ
อืมป้าดเพิ่นก็เฮ็ดห่านจนอดีตครับแท้น่ะ ป้ายนี่ตำนานมาคักเด้อน่ะพอ
เออ
ป้ายสีเหลืองกันทั้งรางเนี่ย
เออของแท้นะ
เด่นกว่าคักเลยพอชาลี
ครับ
บ่คิดว่าฝันว่าจะได้มาร่วมมาเพิ่นนะพ่อเนาะ <laughs> ยันโควิดบ่พอ
โอ้ยพ่อย่านไตเขากันคนผู้ให้ย่านไต
บรมครูด้วยเหรอพ่ออันตลกเสียงอีสานตะกี้เบื้องนี่อันเว้าความได้มาค่อยฮู้จักบ่ได้ว่าอยู่ชุดใดชุดใด
อืม
อันลูกหอยลูกแน่พ่อเอ้ย
จ้ะโอ้ยหัวมันเอ้าก็เป็นสีทองๆสิ
<laughs> ก็วางสั่นตาไหลบ่
ลาบเส้นบะแข้งขมก็จะแซ่บ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น บรมครูข่อยเบิ่งเบิ่งได้พอเป็นคนปูมุกที่เลิศที่สุดแล้วตั้งแต่ข่อยเบิ่งตลกมา อันอันอย่างก็เขาเรียกว่าตำนาน
อืม
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ใช่
ตำโดน
เราจะมาสัมภาษณ์อยู่พอ
จ้ะ
เป็นจังไดอันนั้นจังซั่นจังซี่นะ
อืม
คนเบิ่งหลายหลายทีวีเอาไปลงคนก็เบิ่งหลายเด้
เอออันไหน
อันประวัติพ่อแม่ก่อนที่มาอยู่เสียงอีสานที่อยู่พรศักดิ์ส่องแสงซั่นนะ
เออ ไปทุกที่ พ่อไปทุกที่
ไปสมองตี
ไปซื้อหมอ
ประสบการณ์ตี
พันสามล้อ
อันละอันหนูไปนี่ก่อน
ไปแต่งตัวกันครับ
อันนี้นะคะ อันนี้ครัวครัวคุณฮูนะคะ เออ อันนี้ตลก อันนี้ตลกเสียงอีสานนะคะพี่พี่คิวค่ะ เออเขาทำอะไรกันอยู่ข้างในอ่ะ เอาแต่ชุดหลอม
ครับ
โอ้ยจะไปหาแม่บัวตูมเด้อพี่น้องแม่บัวตูมเนี่ยไอดอลข่อยเด้อพี่น้องคือข่อยนี่มีไอดอลคือแม่ยายแตนเป็นไอดอลวันนี้แม่ยายบัวตูมนี่คือร่างทรงแม่ยายแตนเด้อพี่น้อง
เออ
อันกำลังสิไปหาแล้วเพราะว่าตอนนี้มาถึงบ้านพักเสียงอีสานแล้วคือ
ครับ ครับ
อยากพ่อแหง อยากเห็นเราแหงไม่มีโอกาสได้สัมผัสแบบจริงจังมีแต่ติดตามมีแต่ติดตามผลงานแล้วก็ทุกคนค่ะ
ไป
แต่เราอยู่ใส่เราอยู่บ่ล่ะ เราไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่บ่ล่ะ แม่บัวตูม ก็ไม่อยู่หรอกแม่บัวตูม คลิปนี้เลยโมคาบอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
มาถ่ายงานพี่น้ำเลย
มาถึงเมื่อไหร่
มาถึงเมื่อกี้นี้ค่ะ
พี่น้ำสงสัยกลับบ้าน
แล้วมาเราไปชุมแพสั้น
ก็บอกบอกวันนี้ถามหามันอยู่
เบิ่งอยู่เด้อมือนั้น อะไรสุดมือนั้นเบิ่งอยู่เด้อ ปลาชุดคือเลิศแต่ชุดครูชุดหนัง
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีจ้า
เป็นไอดอลดาวติ๊กตอกเลย
ชื่อใดบอบู
สะอ่อนเนาะ
ไอดอลใครเด้อ
ชื่อเขาใดบอบู
ไอดอลใครเด้อ
ปักใส่ไหมากกับ เอาโยนถิ่ม
ไอดอลใครเด้เนี่ยอันละครลูกเสียไหมที่ว่าเล่น
เป็นไงมั่ง
เล่นคน
สบายดี
โอ้ยแต่มาหาโดยตรงเนี่ยนี่
ได้มาน้ำเขาว่ายี่สิบเอ็ด
บ่บ่มาบ่
มาตัดตุบบอก มาตัด
บ่มีตัวเล่น
แม่น
ตั้งว่าสิเล่นเป็น
เป็น เห็นว่าเป็นไม่ใช่จืดซะ
จืนอันนี้บ่มีตัวเล่น
ข่อยคือว่าคือ
เขาสิเล่นจังใดสนะ
ฮะล่ะมาค่าเหรียญนะเด้อแม่ ค่าเหรียญนะเด้อ
ยังไม่คุยอะไรกันเลยพวกนี้เฮ็ดแต่ชุด
เอ ฮะล่ะ บลมคู่ได้นะพี่น้องอัน ละครลูกเสียแม่มุกกันเนี่ยก็ไปเล่นนะมุกคนหูหนวกไหมเมื่อกี้เขาค่าลูกเสีย
มูหนวกเขียวบอก
เออมันพวกใครก็ไปดัดแปลงเป็นนั่นอย่างซื้อซุ้มน้ำกันนั่นล่ะ
เก่งเก่งกับตุ๊บตับเก่งมาก
อ่า
ทำได้หมดเลย
เอานี่ไม่เขียวบ่นี่
ว้า
<laughs>
แม่บัว
ไม่หยังสั่นนี่อ๋อแม่บัวตูม
เอาเขาคือเขาคือไอตีไอตีเบิร์ดเนี่ยไลฟ์สดแล้วว่าหันไหม
ไม่ไง
อ้าว
ไม่ไงพระเขาเอิญ
เออ เป็นยังไงแม่ กับการกลับมาครั้งนี้ เป็นไง
กะโอเค
ดีแล้วก็บ่คิดว่าฝันว่าแม่จะได้กลับมาอีกครับ
ไม่ไม่คิดเลยค่ะ
อืม
นอนอยู่บ้านซื่อๆเนาะ
แมนบ่คิดคือกันแบบว่าโอ้ยดี
เอออยู่ดีๆก็เอา อะไรยังไง
ดีใจว่าครับ
โป่งโดงมันนึง
แล้วปีปีนี้จะได้เหตุการณ์ยังแม่เปลี่ยนแปลงยังบ่ กับทีมตลก
ก็ต้องต้องคอยเบิ่งว่า
อืม
มันสิออกมาแบบใดสิมีผู้ใดมาเพิ่มบ่
อืม
กำลังคุยกันหลายๆฝ่าย
ค่ะ นั่นล่ะแม่ก็ทำชุด
ก็ต้องมีมีหยังให้เบิ่ง
แม่มาทำชุดใช่ไหมคะ
อยู่เรื่อยๆ จ้ะ
ชุดหลากหลาย
ตอนนี้กำลังเอาของเก่ามารี เพราะของเก่าหลายแรง ถิ้มบ่ได้เสียดายมันมีแต่ของดีดี
น่ะเห็นบ่เอามา นี่ไหมดีกว่าทีมเนาะ
เขาคือว่าทุบอันอันนั้นทุบอันนั้นเนาะทุบอัน
เพิ่นจะ เอ่อ เฮ็ด เฮ็ดขึ้นใหม่ แต่ก็เอาโครงเก่า แต่ถ้าจะทำเป็นสตูดิโอ
ตรงนี้ใช่ไหมแม่ที่ทำงาน
ตรงนั้น อันนี้ก็สิได้ย้ายลงไปพู้นเดะ
อืม
อ่า ห้องจักรห้องชุดก็จะย้ายลงไปพู้น ตึก ตึกเก่าอะ แต่เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วล่ะ
มาค่ะในการทำงานเนาะ
อ่า
ดีใจ
ตรงนี้จะเฮ็ดเป็นห้องออดิชัน ห้องบุคลิกภาพนักแสดง
แต่ว่าเข้ากันคักเลยลิงกับพี่น้ำมื้อนั้นอันช่วงที่ว่านักร้องที่ออดิชั่นนะขึ้นไปต่อยไหม
มันบ่ได้ซ้อมเนาะ แบบจั่งซี้แล้วก็ยากอยู่ห้องซี้นะ
แต่มันได้หัวมันกับกับแม่กับหยังก็เข้ากันดีอุ้ยจะเป็นสอหล่อเนาะทำกันหัวว่าซั่นเบิ่งกับหัวหน้าแมนจักรพันธ์กับพี่อมรมื้อนั้นซื้อบัตรเบิ่งนำกัน
เออ
มื้อนั้นไปไลฟ์สดนำเราเราก็เลยว่าเอ้าซื้อบัตรเบิ่งเสียงอีสานนะเปียงท่านมาก็เลยเบิ่งนั่นล่ะบ่ลงครูป่ะเนี่ยบ่ลงครูบ่
ครับ พี่กี้ไปเบิ่งเสียงอีสานกันนี่ล่ะก็ไปเบิ่ง
แม่นสมัยเบิ่งก็บุญสักอย่างกับถ่ายรูปไปกับเราเด้
ไปเบิ่งเลานี่ล่ะ
ไปเรียนอยู่ในมอได้หยังนะคะ
นำเบิ่งไกลฮอดศรีสะเกษพู้นเดะ
ปาด
อยู่บุรีรัมย์แต่ว่านั่งรถไฟไปเบิ่งอยู่ศรีสะเกษ
ไปจั่งใดล่ะ
ไปรถไฟ
ดี
ถามเพิ่นเปหยัง
ใจเอาแรง
นั่นล่ะคือข่อยเบิ่งแม่ยายแตนบัดนี้ก็มามีแม่นี่ล่ะนั่นล่ะ
ศิษย์เอกเพิ่น
นั่นล่ะค่ะ
<chuckles>
มากมากลงมาการเว้ากันหยัง
เราก็เกิดจากแม่ใหญ่แตนเดะ เพราะว่านั่นล่ะคือจุดประกายที่ทำให้เล่นตลก คือมักแม่ใหญ่แตน มัก
ท่ายางท่าหยัง
อิหยังคือเป็น คือเป็นตาอยากหัว คือเป็นตาซังแท้ ย่างออกมาซื่อก็ได้หัวจั่งซี้แหม แบบ
เราแต่งสวย
นำเบิ่งคือกันเดะ นำเบิ่งเลา แต่ว่าไม่เคยสัมผัสอย่างงี้นะ
อืม
ไม่เคยไปคุยกันหลังเวที บ่เคยสัมผัสตัวกันได้แบบนี้ มีแต่เห็นผลงานเพิ่นทางหน้าเวทีแล้วก็ใน วี ซี ดี สมัยนั้น วี ซี ดี เนาะ
แต่ก่อนมันก็
เบิ่งลำเรื่องเบิ่งอิหยัง
บ่ได้โซเชียลคือซุมื้อนี้เนาะบ่ได้ติดตาม
พอเพิ่นนั่นย้ายไปน้องใหม่ พ่อใหญ่สมจิตก็เลยว่า ก็เห็นแววเนาะ เพิ่นก็เลยเอิ้นไปช่วยมาเป็นอีแตนให้แหน่ว่าซั้น
อืมแต่แต่แต่ก่อนแม่เป็นเล่นเล่นเป็นตัวใดก่อนที่มาเป็นแม่แตนก็ได้เป็นตัวของตัวเองก่อนหรือว่าเป็นพระเอกอยู่
ก็เลย ยาวเลย บ่ บ่ ตอนเป็นพระเอกนะ รำอยู่
อืม อืม
รำอยู่คำผุนตอนนั้น
อ๋อ
เป็น ก็เป็นตัวรำ
พระเอกอยู่ติ
แต่ว่าก็ความชอบส่วนตัวก็คือ ก็คือเป็นตัวเราเนาะ คือก็คือมักตลก
เพิ่นเพิ่นคือไปเห็นสำหรับว่าเธอต้องมาเป็นตัวนี้นะ
มันก็เรารู้จักเป็นการส่วนตัว แล้วเพิ่นก็เห็นผลงานเราก็คือติดต่อกันตลอด อือ ก็เลยได้ไป ก็อยู่อาดลาดเลย ได้เป็นแม่ใหญ่แตนเลย สวมเอาทุกคำเว้า
อืม
ทุกบทบาทกิริยาแม่น
เอาท่ายางท่าหยังที นั่นน่ะนี่
เปิดวี ซี ดี เบิ่ง
นี่ท่านี้ยังคือหยังนี่ท่านท่านนี้เหรอ
จนมันกลายเป็นการติดชินเดะบัดนี้
อืม ซึมซับเด้
แม่น คันแม่นแต่งเป็นตัวนั้นคือเป็นตัวนั้นเลยเป็นแม่ใหญ่แตนโลด
นั่นล่ะ นั่นล่ะอัน
จนเขาทักผิด
ทรงผมทรงหยังที่ตอนนั้น
คือว่าตายแล้วอิหยังจั่งซี้แหม
โอ้ <laughs> เอาใน YouTube ก็มีที่แม่มาอยู่ปีแรกนะแล้วก็ว่าเอ้าแม่ยายแตนมาอยู่เสียงอีสานตีเพิ่นเพิ่นว่า
<laughs>
เวลาคนบ่รู้เด้ว่าเพิ่นเสียแล้ว นั่นล่ะ
ทักหน้าเวทีเนี่ยมาให้มาลัย เอ้า คือว่าเต้า เจ้าตายแล้วอิหยังจั่งซี้เนาะ
นั่นล่ะข้อยไปเบิ่งคำผุนเบิ่งหยังแต่กี้ข้อยก็ก็ไปเบิ่งแม่แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปหลังฮ้านเด้ บ่กล้าเข้าไปหลังฮ้านแบบว่าย้านเราไปอันอันเนี้ยนะ
แต่
ก็สิคิดว่าเป็นแม่โยโกะเลยเห็นได้เป็น
เฮ้ย <laughs> ก็คือสุคนให้ <laughs> นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะค่ะว่าเป็นศิษย์แล้วนะคะแม่ค่ะ
อ่า เก่งมากเก่งมาก
อ๋อ
เก่งเก่งมีพรสวรรค์
ฝากด้วยฝากตัว
ทั้งพรสวรรค์ทั้งพรแสวงเก่งมาก
ก็เบิ่งแม่ล่ะเอาของแม่ไปเล่นนำแม่
อ่าจั่งซั้นล่ะ
นั่นล่ะ
เอา
แม่
ปีนั้นก็เล่นเล่นตลกก็นั่นแหมนำบ้านแหมก็เอามุกที่เราเล่นกับแม่โยโกะแหมที่ว่าแม่เจ้าภาพมาจ้างหมอลำแหม
แม่
เอากับบรมครูเฮาเนาะเฮาก็ต้องไปเรียน
นะเขาก็ไปเล่นไม่ใช่เรายืมไปเด้อแม่เด้อ
แฮ่งดีตั่วเนาะมีการ
สานต่อจ้ะ
เอ่อสานต่อช่วยกันเล่น มันบ่มีผู้ใดเก่งที่สุด ไม่มีใครเก่งนะ มันต้องไปเรื่อยเรื่อย ศึกษาไปเบิ่งไปเรื่อยเรื่อย เบิ่งคนเบิ่งเขาติเขาชมอิหยังเราก็เบิ่งไป
ค่ะ ฝากนะครับแม่ฝากเนี่ย ช่อง YouTube
ของหนูบ่
<laughs> ของแม่นะของแม่
อ๋อ ของแม่บ่ได้เฮ็ด
เจ
จ้า บ่ บ่ค่อยได้เฮ็ดเรื่อง
ฝาก
คือว่าช่องหนึ่งคือว่าเฮ็ดช่อง YouTube
จั่งซี้ มีอยู่เฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าบ่ บ่มีการเคลื่อนไหวบ่มี
อ๋อ
เอ้อ เพราะมันก็ยากเนาะ
อืม
เฮ็ด
แม่นแม่น
เฮ็ดแต่งานบ่ได้
แม่น
บ่ได้ไป
ฝากติดตามผลงานเสียงอีสานแหน่ก็ได้
จ้า ก็ฝากผลงานเสียงอีสานปี ปีใดล่ะมันสิได้ออกคะนี่ <laughs> ปีสิมานี่ล่ะ
<laughs> แต่ว่าคนตก
เอ้าเนาะ
แต่ว่าเขาตกใจอยู่นะแม่เห็นรูปแม่ขึ้นโปสเตอร์แหมว่าเอ้าเกิดยังขึ้นเนี่ย
ฮะ คือเรามาเงียบเงียบ
อืม
เออ คือแบบว่าเพิ่นติดต่อไปน่ะ คือไม่ได้ว่า นี่ก็แฟนคลับค่ะ
แต่ว่านี่รู้รู้มามาก่อนแล้วเออฮู้แต่
รู้แล้วเตี๋ยแต่ฉันไม่รู้เด้ฉันฉัน
ใช่ไหม
เอาว่าสิทักไปอันนี้สิไปอันนี้ไหม
ก็ก็แม่ใหญ่เลาระบุว่าอยากได้พี่บัวตูมจั่งซี้นะ
อื ม แต่ว่าพี่น้ำน่ะรู้อยู่ว่าเราจะมาเฮ็ดชุดอยู่นี่
อืม
แต่ว่าปากเพิ่นน่ะเพิ่นว่าปีหนึงเด้อฉันที่พักฉันบ่ขึ้นตลกดอกเพิ่นว่าแต่ว่ามันอยู่บ่ได้เนาะ
เออแล้วบอก
<laughs> มันก็โทรไปหาพี่แม่เจ้าสิมาอีหลีบ่ เจ้าสิมาบ่ คันเจ้ามาข้อยก็มาเด้อ มันว่า เออ คันมาก็มานำกันนั่นล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ ปรึกษากันตั้งโดนเดะ สั่วสิได้รับปากตกคำเพิ่น
อืม ก็ได้มีหมู่มีหยังเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อ่า
แม่นพี่สาวโยโกะได้รู้ข่าวว่าเรามาก็อยากมา แม่เจ้าไปอีหลีติซั้น ข้อย ข้อยคือเป็นโหวงเหวงซั้นวะ
เราก็จะคิดฮอดอยู่ล่ะเนาะ
คิดฮอด
ฮอดนะคะ
เวลาอยู่บนเวที โยโกะมันก็เล่นง่ายเดะ รู้ใจกัน มองตาก็รู้ใจ
แม่นบอยบอยกับวันเพิ่นเล่นเข้ากันเข้ากัน
อืม
ปีเทียนเจ้าเมีย
<chuckles>
อันใครล่ะแล้วปีนั้นบูมบูมจริงๆนะที่ว่าสี่สาวที่มาอยู่ด้วยกันนะมีมีแม่มีแม่พี่โยโกะมีอันนั้นก็ล่ะแม่เอ็น
เอม
แม่พูด ปีนั้นคือ สุดๆแล้ว
อีพูดก็อยากมาอยู่แต่ว่าทันได้ปรึกษาผู้ใหญ่
อืม อ่า
เสี่ยวผู้ใดไปเสี่ยวมาต้องมันต้องผ่านเพิ่นบ่แม่นเราสิเอามาแบบ
แต่งตัวอะไร
ครับสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มื้อนี้เราก็มาถ่ายงาน
วิสาสะ
แต่ว่ามื้อนี้เราเข้ามาแวะเบิ่งบ้านพักเสียงอีสานครับ เป็นครั้งแรกของยุทธเลยที่ได้มาบ้านพักเสียงอีสานครับ
ค่ะ ค่ะเขา
ยิ่งใหญ่อลังการแรงบ้านพักก็คือกว้างหลายครับพี่น้องพู้น
เขารู้สึกจากน้องยุทธเนาะ
ข้างในก็มาข้างในก็มีความรู้สึกที่แบบ
อ๋อมันไม่เขาจะไปไทย
เคยมาครั้งแรกเลยนะครับนี่
ทำไมเขาจะไปไทยนี่หรอบอก
อะไรนะ
ทำไมเขาจะไปไทยนี่หรอบอก
เขาจะไปแต่งตัวก่อน
นี่แหละเขาจะไม่ได้ไปแต่งบอก
อันนี้ก็คือไลฟ์สดมั้งนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องฝากพี่น้องเบิ่งพู้นข้างในมีอีกเด้อครับพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ผมเคยมาเลยเดะนี่
เออ
สุดยอดอีหลี
ประทับใจดิ
อืม ประทับใจหลายครับ เพิ่นกำลังเตรียม
เตรียมงาน
งาน ครับ
เตรียมงานวันในวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้
เดี๋ยวจะไลฟ์สด ครับ
ฝากติดตามซื้อบัตรรับชมด้วยพี่น้องเด้อ
แม่นครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำว่ามื้อนี้มา มาเฮ็ดหยังอยู่บ้านพักเสียงอีสานนะครับผม
ค่ะ เอาแม่นมาขึ้นห้านบ่
โอ๊ย
<laughs> ซาไปอีกที
<laughs> ต้องท่า ต้องท่าเบิ่งนะครับพี่น้องก็จั่งใดก็รอติดตามนะครับผมที่ช่องอนุวัฒน์
ค่ะ
Official นะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยที่ได้ขึ้นเวทีเสียงอีสานโอ๊ยไปตื่นเต้น
เออ ตื่นเต้นครับ
ว่าใครคิดว่าใครฝันมาจะโอ้ยสวยงามมากเลย
ดูครับ
ถ่ายรูปก่อนพี่น้อง
มาถ่ายรูปเร็ว
ป๊าด
ยังเหลืออยู่เนาะเงิดเงิดเงิดว่ามันหลายสิบปีแล้วไหม
แมนคนยังเก็บไว้อยู่เนาะ
สิบ สิบกว่าปีแล้วแต่ว่าฉากแล้วก็แบบอะไรต่างๆยังแบบ
เลิศยังครับอันนี้จำได้เนี่ยตลกชุดที่สิบสี่สิบห้าคุณครูวาดดากนะพี่น้องจำได้บ่
สภาพโอเค
ป๊าดป้ายบ่ครับ เดี๋ยว
พี่น้องตั้งแต่สมัยข้อย อั่น อยู่ ป. สอง รึใดบุ อีหลีเดะได้บ่
<laughs> ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ใช่ครับ
พี่น้องเอ้ย
รอดูนะครับ ไลฟ์สดวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ย้อนยุคเสียงอีสานนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ้าว
มาถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนค่ะปุ้ยของหลายให้ นะคะ คุณน้องยุทธกำลังสาสางร่างกายอยู่ นั่งจะอาบน้ำท่าน ว่าห้องกว้างดีไรพี่น้องเตียงแยกนะคะ
หมดเท่าไหร่เลยนี่ เอ็มพัฒนา
เอามาคือกล้องคือบ่ชาด
มันเย็นอยู่
แม่เอม
สวัสดีค่ะ
อย่าฟังแม่เอมนี่
น้องเอกโอ้ย หาดนตรีกันเลยค่ะ
เงาเสียงคนมาเองนะครับพี่น้องค่ะอาจจะบริกสิทธิ์บ่
บริสิทธิ์ดอกค่ะ เพราะว่าเขาจะลองยังไงกับว่าบติดลิขสิทธิ์
อันนั้นตัวน่ะ แฟนคลับเสียงอีสานตัวน่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเอ็มสนาค่ะชีพน้องเฮ็ดหยังค่ะ
เอาต้องฉีบบ่
ไม่เสียบไอติม <laughs> ไอโนฮูแอม ขอบคุณหลายๆค่ะ
คือหอด
ฝากไว้ด้วย อัลบั้มเพลงดัง สิบหก ตลับเพชร
<laughs> อะไร คือคือหอด
ไม่เอ็มเมื่อย
คือหอดหนาเว้ย
เป็นการร้องเพลงที่แบบเหมือนจะตาย
ไอ้บอยก็จะเนาะทำใจซะล่ะเพิ่นไปดีแล้วล่ะ
ผู้ใดเนาะ ผู้ใดเนาะ
น้องบอยกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับตอนนี้
เอสไอที่เฮด
โอ้มี มันเนี่ยตุ๊บตับเอาขึ้นนั่นจะวันนี้
แต่งผู้ชายก่อนค่ะตอนนี้
เป็นผู้ชายครับผม
บอบาพวกโซฟาสันแล้วเนาะ
เอาเมียตัว
แต่ที่โซฟตัวนี้โซฟนี่นี่โซฟนี่หำเนี่ย
ไม่ใช่หาม
<laughs> อะไร
อะไรคะ
โคย
เว้ย เกี่ยก็เกาอีก เอฟซีค่ะมาแต่เนาะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้กำลังลงรองพื้นค่ะ
ดังดังปลอมหรือดังจริง
บ่ต้องห่วง
ดังปลอมค่ะ
เออจะ
กูเดี๋ยวบริกรแห้ง
อุ้ย
บ่ต้องห่วงหยังแล้วเด้อ
คือ คือถามตรงแท้ เออสูงปานนั้นอีกก็ได้
บ่ต้องห่วงหยังแล้วล่ะรับให้สบาย
ยัน
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนจะยาก
บอกว่าบ่เคยเขียนอะไรคนหรอกตีนตามอย่างเดียว
เราจะเปลี่ยนผี
มีหยัง
ให้เป็นผีพ่อมา
ปาดว่าเห็นลูกกลุ่มคนเบอร์ตินาบอยคือทายใกล้แท้
กบจุดเด่นเน้นจุดด้อย
อุ้ยลองพูดอะไรทำไมเนียนจังอ่ะ
เอา before กับ after
ยี่ห้ออย่างก็พูด
อืม
คนดู
สวัสดีค่ะพี่น้องปองไป
จิกสิ
เรากำลังจะไปถ่ายโปสเตอร์นะคะ
มันคือรอเถอะ
ทีมงานพระเอกนะคะ พระเอกไมสีอีสานนะครับพี่น้องฝากดาวลุงนะครับเด้อพี่น้อง
<laughs> โอ้ยอย่าว่าขับเถอะ
เอาพระเอกแม่
ไปหาแนวเห็ดแหงน้องวิ่ง
ตอนนี้คุณบอยเบิกบาง กำลังทำทรงผม
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็จะมีเลย
ปาดรอบักคักสัวตลกเมนออกมารอเถอะ
เออ
<laughs> น้องหยุดกำลังถอดเสียพี่น้อง
โอ สาว ตุ๊บตั๊บ
เฮ็ดหยัง
อยากดูดบ่
ไก่ต๊อก
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ <laughs> ค่ะ
ไทย
ตอนนี้นะคะ เขามาในบ้านพักเสียงอีสานนะคะ กราบสักการะ ปู่คุณเดชนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านพักบ้านพักบ้านตองห้านะคะของเสียงอีสานนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เขาจะไปใส่นะคะเนาะ กะสิไปถ่ายงานค่ะ ไปถ่ายงาน ปาดบ้าน ครั้งแรกในชีวิตของสาวตุ๊บตับได้พี่น้องที่ได้มา อ่าบ้านพักเสียงอีสานพี่น้องเป็นจังบุญจังคุณพี่น้องเอ้ยบ่คิดบ่ฝัน มีแต่มักเพิ่นมีแต่เบิ่งเพิ่นบ่คิดว่าจะได้มาร่วมงานกับเพิ่นกับพี่น้องขา ตอนนี้เขาจะไปอ่าในสตูนะคะ ไปหม่องแต่งตัว ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะร่มรื่นค่ะ ต้นหมอกต้นไม้ อ๋อได้เจอกันแล้วค่ะ นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังผู้ทำโปสเตอร์ผู้ อ่าสิ่งสวยงามด้วยค่ะเป็นเฮ็ด
พักข้างนอกบ่ครับ
ค่ะเออพักอยู่ข้างนอกอยู่รีสอร์ท สุงกรุงดุย <laughs> นะคะโอ้ยบุญ
นี่ก็ท้ายถูกช็อต
ทายค่ะ อันนี้
ว่ามันลอยเทปแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวมีความรักมันเกิดขึ้น
อันนี้หมองกันยังเนี่ย หมองกันอัดเพลงเตี๋ย
ใช่ใช่
อืม เนาะ มีหอดลังไข่ลังอย่าง
พี่น้องมื้อนี้เราก็มาถ่ายอยู่สตู
ปาดหนาเจ้า โอ้ยเดี๋ยวที่ชัดโทษปาดหนาเจ้าแจ้งว่าคักอยู่กับพื้นหลังสีเขียวเมีย
เอาใส่สูทใส่สูท
เสร็จแล้วค่
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
ะ
งานวันนี้ค่ะ รายการอะไรคะ
เสร็จแล้วค่ะไปกระเทยค่ะพี่น้องป้าไปทุกคนฝากติดตามเลยด้วยค่ะ
ค่ะ